กว่า 50 ปีกับการส่งเสริมผลงานคุณภาพสร้างสรรค์ในวงการบันเทิงไทย ทั้งศิลปิน ดารานักแสดง รายการโทรทัศน์ ละคร ข่าว นิตยสาร หนังสือพิมพ์ สื่อสร้างสรรค์อีกมากมาย และยังคงสานต่อปณิธานที่มุ่งมั่นให้วงการบันเทิงไทยมีคุณภาพมาตรฐาน เพื่อนำผลงานเผยแพร่สู่ประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยนายชาตรีศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
White Orchid River Cruise เรือสำราญล่องแม่น้ำเจ้าพระยา 3 ชั้น 3 บรรยากาศให้เลือก นั่งทั้งห้องแอร์และดาดฟ้า อิ่มอร่อยกับเมนูหลากหลาย พร้อมอาหารซีฟู้ดและเครื่องดื่ม ชา กาแฟ เบียร์สด โดยมีดนตรีและเสียงเพลงจากนักร้องมาขับกล่อม สัมผัสบรรยากาศยามเย็นในรอบซันเซ็ต ชมพระอาทิตย์ตกดิน พร้อมวิวทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เช่น วัดอรุณ วัดพระแก้ว วัดกัลยา วัดระฆัง ไอคอนสยาม สะพานพุทธ และสะพานพระปิ่นเกล้า เปิดให้บริการทุกวันที่เอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์ ถนนเจริญกรุง เวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 45 นาที ในราคาโปรโมชั่น ท่านละ 699 บาท จากปกติ 2,000 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2566 จองตั๋วหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ โทร 088 088 0188 หรือ Line ID @WORC.
สวัสดีค่ะ พบกับโมโม่เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ ในรายการ Asia Morning รายการสารคดีท่องเที่ยววาไรตี้ ที่จะให้ทั้งความรู้ความสนุกสนานและความบันเทิง ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยววิถีไทย ชมประเพณีท้องถิ่น แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ตลอดจนแหล่งชิมช็อปต่างๆ แต่วันนี้ทางรายการจะพาไปที่ไหนนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
สัปดาห์นี้ทางททท.สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ พาสื่อมวลชนไปเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ที่อำเภอหัวหิน เรียนรู้วัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยง ไปสัมผัสวิถีชุมชนชาวบ้านอำเภอทับสะแก และวิถีชีวิตของชาวประมง พร้อมชมการทำสปาทรายเพื่อสุขภาพ และไปไหว้หลวงพ่อปู่ดำ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดอ่าวน้อยค่ะ เมื่อมาถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้ว สิ่งที่ลืมไม่ได้คือทุเรียนป่าละอู ผลไม้ขึ้นชื่อที่มีรสชาติอร่อยไม่แพ้ที่ใดๆเลยค่ะ เราจึงถือโอกาสมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนป่าละอู โดยมีคุณสมปองพุ่มพวง เจ้าหน้าที่อบต.ห้วยสัตว์ใหญ่ มาอธิบายถึงประวัติความเป็นมาของทุเรียนป่าละอูให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ
สวัสดีครับผมสมปองพุ่มพวงนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของอบต.ห้วยสัตว์ใหญ่ที่รับผิดชอบเรื่องการเกษตร แล้วตอนนี้รับผิดชอบเรื่องทุเรียนป่าละอูนะครับทุเรียนป่าละอูนะครับประวัติแห่งแรกก็คือสมเด็จย่าเสด็จมาที่นี่แล้วก็นำทุเรียนมาให้กับชาวกะเหรี่ยงปลูกชื่อนางชวนกลัดเงินนะฮะปลูกมาเมื่อปี 225 นะครับแล้วก็ปัจจุบันต้นนั้นยังอยู่นะครับแล้วก็การพัฒนาของทุเรียนป่าละอูเนี่ยเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆโดยตอนปัจจุบันนี้เราได้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI นะครับเป็นลิขสิทธิ์ ที่เราจดลิขสิทธิ์เนื่องจากว่าทุเรียนป่าละอูนี่รสชาติดีมีราคาสูงทุเรียนข้างนอกมาก็อาจจะแอบอ้างเป็นทุเรียนป่าละอูนะครับบุคคลที่ทานไปแล้วก็มีปัญหาว่าพอทานทุเรียนข้างนอกก็บอกว่าทุเรียนป่าละอูเนี่ยรสชาติมันไม่เป็นทุเรียนป่าละอูครับเราจึงจดลิขสิทธิ์นะครับลักษณะของการจดลิขสิทธิ์นะครับก็คือเราปลูกเนี่ยต้องปลูกในดงกล้วย พอให้กล้วยเป็นร่มเงาไม่ให้ทุเรียนนี่โดนแดดจนตายนะครับแล้วก็ความชื้นของต้นกล้วยเนี่ยจะทำให้ทุเรียนป่าละอูเนี่ยไม่ค่อยตายง่ายๆนะครับ แล้วลักษณะการจดทุเรียนป่าละอูครับเรามีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ประมาณ 2,700 ไร่เกษตรกรมี 200 ฟลายนะครับที่ปลูกทุเรียนนะครับ ทุเรียนป่าละอูข้อแตกต่างนะครับก็คือลูกจะทรงกลมตูดแหลม แล้วก็หนามจะแหลมคมมากพอผ่ามาข้างในนะครับเนื้อจะร่อนแห้งร่อนเม็ดจะลีบเนื้อเนียนนุ่มหวานมันรสชาติจัดจ้านนะครับนี่คือทุเรียนป่าละอูครับท่านที่ซื้อไปแล้วคิดว่าราคาค่อนข้างแพงนะครับแต่เนื่องจากว่าทุเรียนป่าละอูเม็ดลีบ เปลือกบางทำให้เนื้อเยอะ ท่านที่ซื้อไปก็จะคุ้มค่าในเรื่องของปริมาณแล้วก็รสชาติครับขอฝากทุเรียนป่าละอูด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ละได้จับมุมกว้าง เอา อืม
หลังจากชมสวนทุเรียนป่าละอูกันแล้ว คุณสมปองก็ได้พาพวกเราไปชิม และหาซื้อทุเรียนในงานเทศกาลทุเรียน ที่ทางอบต.ห้วยสัตว์ใหญ่ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
สวัสดีนะคะ ดิฉันนางชุตาภาสายแก้วหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสัตว์ใหญ่นะคะวันนี้มีความยินดีนะคะที่ได้เรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ที่วิ่งไปผ่านมาเที่ยวน้ำตกป่าละอูนะคะ ช่วงนี้องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ของเราได้จัดเทศกาลทุเรียนนะคะ ทุเรียนป่าละอูมีรสชาติกรอบอร่อย เนื้อนุ่ม เนื้อละเอียดนะคะ พันธุ์หมอนทองของเราเป็น พันธุ์ที่ขึ้นชื่อได้รับความนิยมนะคะรสชาติของเราไม่แพ้เมืองนนท์นะคะ
เราเดินทางมาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สถานที่ที่ชาวกะเหรี่ยงปกาเกอะญออพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ มีที่พักอาศัย โรงเรียน และโบสถ์คริสต์ ทางศูนย์ได้นำชาวกะเหรี่ยงทั้งชายและหญิง มาสาธิตการแสดงเต้นรำแบบพื้นเมืองให้พวกเราได้ชมกันค่ะ
ที่นี่ครับเป็นศูนย์แม่ฟ้าหลวงนะครับ เป็นศูนย์ที่ รับกะเหรี่ยงที่อยู่ตามบริเวณชายแดนไทยพม่านะครับ ที่มีปัญหาเรื่องครอบครัวหรือโดนทางพม่าทำร้ายครอบครัวก็จะอพยพไปอยู่ที่นี่นะครับ แล้วเราก็ตั้งเป็นมูลนิธิช่วยเหลือพวกเขาอยู่ ส่งเสริมในเรื่องของการเรียนภาษาไทย แล้วก็เรียนภาษากะเหรี่ยง แล้วก็ส่งเสริมในการแสดงวัฒนธรรมชาวไทยภูเขานะครับ ถ้าใครต้องการจะมาเที่ยวชมวัฒนธรรมชาวไทยภูเขาที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบก็เชิญที่ศูนย์แม่ฟ้าหลวงหมู่ 6 โคนมพัฒนา ตำบลห้วยใหญ่อำเภอหัวหินก็มาได้เลยนะครับ ที่นี่ลักษณะเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงของตำบลห้วยใหญ่คือมีความอ่อนน้อมถ่อมตน หน้าตาสะสวย แล้วก็มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงของตำบลห้วยใหญ่นะครับ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวชมวัฒนธรรมชาวไทยภูเขา แล้วก็มีความหลากหลายของท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ ติดต่อมาที่ 032-826-770 ที่อบตห้วยใหญ่นะครับ มีเจ้าหน้าที่รับแล้วก็สามารถพาเข้ามาเที่ยวชมในตำบลห้วยใหญ่ได้ทุกพื้นที่ครับ แม้กระทั่งวัฒนธรรมชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงครับผม
โอ้ย กินยากนี่เหรอ
มาหน้าหนาว
หมูกิน คนกินนะ ลองชิมดิ
ก็กินด้วย
กินได้ด้วยเหรอ
กินได้เล่น
โอ้
ได้ครับ กินให้ดู
<laughs> โอ้ย
กินมาหน้าหนาว
กินยากนี่เหรอ
อันนี้เอาไปทำอะไรครับ ให้กินอ๋อ
หมูกิน คนกินนะ ลองชิมดิ
ก็กินด้วย
กินได้ด้วยเหรอ
กินได้เล่น
โอ้
ได้ครับ กินให้ดู
เลยอ๋อเลยกิน
<laughs>
อะไรนะ ใส่มาม่า
มา
ขำอะไร
กยอกยอ คราเมื่อถั่วชาติเหลือวิดานีเทพดุนี่
แต่ได้ยินเจ้ามายี่ไปฆ่ากันยันนะ
จากนั้นเราเดินทางไปสัมผัสกับบรรยากาศของอ่าวขั้นกระได ซึ่งชาวบ้านที่นี่มีอาชีพทำประมง จับปลาและไดหมึก พร้อมกับไปพูดคุยกับคุณมนัสปานน้อย ประธานกลุ่มประมงชายฝั่งเรือเล็กสามอ่าวค่ะ
ครับก็นะ อ่าวเราตอนนี้บรรยากาศพูดถึงว่าตอนเช้าก็ถามว่าธรรมชาติ ก็โอเค เพราะว่า ตรงนี้อ่าวขั้นกระไดของเราก็ยังไม่ถึงกับขั้นที่ว่าเป็นแบบ หัวหินหรือว่าปราณบุรี เพราะว่าตรงนี้ยังเงียบแล้วก็ ธรรมชาติก็ยังดีอยู่นะ เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่ของวัดด้วย แล้วก็พื้นที่ของชาวบ้านก็ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นตรงนี้ ต่างกับ อำเภอเมืองในอำเภอเมืองแล้วก็ต่างจากน้อยสักนิดหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้จะเป็นประมงพื้นบ้านครับพื้นบ้านโดยตรงเลยไม่มี โมอื่นที่จะเข้ามาอยู่ ก็เลยมีบ้านเราหมู่บ้านเดียว แล้วก็ยังเป็นแหล่งที่ว่ายังเงียบอยู่ครับก็นะอยากจะเชิญชวนครับมาซื้อ ถ้าอยากกินอาหารซีฟู้ดเกี่ยวกับเรื่องหมึก เราก็เป็นหมึกสดที่ว่าชาวประมงเรา เช้าเช้ามา <laughs> แต่วันนี้ด้วยที่ว่านะมีคลื่นลมแล้วก็มรสุมเข้าก็เลยไม่ค่อยมีเรือธรรมดาตรงนี้ก็จะมี ชาวประมงเราเอาหมึกขึ้นมา แล้วก็สักพอสายหน่อยสัก9 โมงก็ มีพวกปูครับปูที่เราออกกันอยู่ ทุกวัน
เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมอง ออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่
ถ้าใครที่มาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันแล้ว ก็ไม่ควรพลาดที่จะมาสักการะหลวงพ่อปู่ดำ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวประจวบที่วัดอ่าวน้อยกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมหนุ่มสุทนรุ่งธัญรัตน์ขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณชุมชนเขาเรียกว่าอ่าวน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ว่าที่ชุมชนอ่าวน้อยแห่งนี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะถ้าเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนอกจากจะได้ชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเลหรือจะเรียกว่าชาวประมงอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่น่าสนใจของอ่าวน้อยนั่นคือวัดอ่าวน้อย ท่านผู้ชมฮะวัดอ่าวน้อยเนี่ยปัจจุบันเขาสร้างพระอุโบสถเป็นไม้สักทั้งหลังที่เรียกกันว่าพุทธศิลป์นะฮะอันนี้เนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากเพราะว่าการสร้างเนี่ยเราจะเห็นว่า เราเดินทางทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคเหนืออะไรก็แล้วแต่เราไม่ค่อยเห็นเรื่องของพญานาคราชแต่เมื่อถ้าเผื่อท่านผู้ชมนั้นเดินทางมาที่บริเวณอ่าวน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วแวะมาที่วัดอ่าวน้อยแห่งนี้ด้านหลังของผมฮะเป็นพระอุโบสถที่แกะสลักด้วยไม้สัก พุทธศิลป์นั้นศิลปะนั้นสวยงามมากนอกจากนี้นะฮะภายในบริเวณพระอุโบสถครับท่านผู้ชมฮะมีพระพุทธรูปเก่าแก่อายุ ก็ต้องบอกเลยว่า400 กว่าปีมีมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี มีเรื่องเล่าขานจากชาวบ้านที่อ่าวน้อยแห่งนี้ว่าพระพุทธรูปองค์นี้เรียกว่าหลวงพ่อปู่ดำทำไมถึงเรียกว่าหลวงพ่อปู่ดำเขาบอกว่าในสมัยหนึ่งเนี่ยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยพระองค์ท่านเสด็จทัพมาที่ อ่าวประจวบแห่งนี้และที่อ่าวน้อยแห่งนี้เนี่ยชาวบ้านก็เลยเรียกพระองค์ท่านว่า องค์ดำ ก็เลยมาเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ด้วยว่าหลวงพ่อปู่ดำนะครับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองบอกว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ได้หรือคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอ อ่าวน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะน่าเดินทางมาท่องเที่ยวมากเลยฮะชาวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวแล้วชมพระอุโบสถแล้วเนี่ยก็บอกว่าเป็นอันซีนทีเดียวส่วนคนไทยแน่นอนฮะต้องไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อปู่ดำครับ
หนึ่งกิจกรรมเพื่อสุขภาพและส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบชุมชน ก็คือการทำสปาทรายของชาวบ้านอำเภอทับสแก พวกเรามีโอกาสมาทำสปาทราย โดยมีคุณสุวลี ประธานกลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนบ้านทุ่งประดู่ มาพูดถึงประโยชน์ของการสปาทรายค่ะ
ก็วันนี้นะคะในฐานะของประธานวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนบ้านทุ่งประดู่นะคะ ก็จะมาแนะนำกิจกรรมนะคะในการท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ย6ฐานการเรียนรู้ ก็คือการเรียนรู้ร่วมกันกับชาวบ้านก็ฐานเราก็มีตั้งแต่การทำบ้านปลาสังเชือก มีการทำเกษตรส่วนผสม นะคะเกี่ยวกับสวนมะพร้าวผสมผสาน แล้วก็การเรียนรู้การอนุรักษ์คลองทับสแก แล้วก็ไปเยี่ยมชมวัดทุ่งประดู่ซึ่งเป็นวัดประจำท้องถิ่นของเราเป็นที่ศูนย์รวมใจของบ้านเรา แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่เราจัดเป็นไฮไลท์ก็คือสปาทราย สปาทรายก็คือสปาของเราเนี่ยก็จะเป็นการห่มทรายทรายของบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นทรายเม็ดใหญ่ซึ่งไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ ค่ะกิจกรรมของเราเนี่ยในแต่ละฐานเรียนรู้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราก็ดำเนินการทำกันมาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วอย่างการทำบ้านปลาเนี่ยก็เกิดจากการอนุรักษ์ของชาวบ้านชาวประมงท้องถิ่นที่ ทำกันมาด้วยความหวังที่ว่าก็สร้างบ้านให้ปลามาอยู่บ้านเรา เพราะว่าที่เนี่ยเป็นทะเลเปิดซึ่งไม่มีที่หลบ จำเป็นที่จะต้องทำเลยนำโครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาทำเพื่อให้ปลาเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยใกล้ชายฝั่งมากขึ้น แล้วชาวประมงเรือเล็กเนี่ยก็สามารถที่จะออกไปหากินได้ใกล้ขึ้นเพราะว่าของเราทะเลของเราเนี่ย เป็นทะเลเปิด ซึ่งหากินออกไปก็ไกลพอสมควรนะคะ ส่วนการทำเกษตรผสมผสานเนี่ยก็ได้นำแนวโครงการต่างๆในแนวทางของเกษตรทฤษฎีใหม่ มาปรับปรุงมาทำที่สวนซึ่งสวนมะพร้าวที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นสวนมะพร้าวของการรับรองมาตรฐานแล้วก็คือ Organic Thailand เราก็จะสอนให้เกษตรกรเนี่ยเรียนรู้สอนให้นักท่องเที่ยวเรียนรู้ว่าในหนึ่งสวนเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างกับพื้นที่ของคุณนะคะ การ ลงเรือเพื่ออนุรักษ์คลองทับสแกนเนี่ยก็จะเป็นการเรียนรู้ร่วมกับชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งซึ่งปกติชาวบ้านก็จะมีการอนุรักษ์ดูแลบ้านดูแลคลองของเขาอยู่แล้วนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็จะได้เข้าไปร่วมกันช่วยกันโยน EM บอลเพื่อบำบัดน้ำแล้วก็ช่วยกันปลูกสายพันธุ์บัว ตามโครงการอนุรักษ์ ค่ะเพราะว่าตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันได้พัดพาทั้งขยะสิ่งปฏิกูลแล้วก็ สายพันธุ์บัวอะไรอย่างเงี้ยมันหายไปซึ่งเราก็จะมีกิจกรรมแบบนี้เป็นช่วงเวลาแต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยทุกครั้งที่นักท่องเที่ยวได้มาทำแน่ๆก็คือการช่วยกันบำบัดน้ำคือการทำ EM บอลแล้วก็ช่วยกันโยน EM บอลเพื่อช่วยบำบัดน้ำเสียในคลองนะคะเพื่อให้วิถีชีวิตข้างฝั่งคลองที่เขาเลี้ยงปลาอยู่แล้วเนี่ยก็ได้อยู่ได้แล้วก็จะเห็นวิถีชีวิตริมฝั่งคลองของชาวบ้านด้วยเป็นการอนุรักษ์อีกอย่างหนึ่ง ส่วนวัดทุ่งประดู่เนี่ยก็จะเป็นแหล่งศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านนะคะก็จะมีประวัติที่เกี่ยวกับชุมชนบ้านทุ่งประดู่มา ค่ะก็ ความศรัทธาของชาวบ้านเนี่ยกับวัดแห่งนี้ก็เหมือนศูนย์รวมจิตใจที่สำคัญมากเราก็เลยอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าไปสัมผัสว่าความรักในท้องถิ่นความรักในวิถีชีวิตของเขาเนี่ยเป็นยังไงก็เลย ให้เข้าไปดูที่วัดเพราะว่าจะเห็นทั้งเสมาที่เป็นเสมาเรือแล้วก็ หลวงพ่อที่ท่านได้ละสังขารไปแล้วแต่ว่า สังขารของท่านเนี่ยก็ยังอยู่ในโลงแก้วที่วัดนะคะก็ไม่เน่าเปื่อยค่ะก็คือศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งค่ะการทำสปาทรายเนี่ยประโยชน์จริงๆแล้วเนี่ยคือการช่วยบำบัดร่างกายนะคะทรายที่เนี่ยจะเป็น crystal sand ก็คือว่าเป็นทรายเม็ดใหญ่ มีคุณสมบัติในการที่สามารถดูดสารพิษในร่างกายออก นะคะในการวางแนวขนาน จากทางเหนือจรดใต้แบบ หาดโอบเขาเรียกว่าเป็นโค้งงาช้างมันทำให้เวลาเราลงสปาเนี่ย มีการดูดสารพิษได้ตามแนวของแม่เหล็กโลกเราจะใช้ธรรมชาติบำบัด ประโยชน์ของเขาเนี่ยก็คือการช่วยบำบัดร่างกายแล้วก็รักษาโรคพวกเกี่ยวกับ เส้นอัมพฤกษ์ค่ะซึ่งมีงานวิจัยรับรอง จากสถาบันต่างๆที่เข้ามาทดสอบ ค่ะแล้วก็ทรายของเราเนี่ยมีความสะอาดแน่นอนเพราะว่าเราจะฝังน้ำขึ้นน้ำลงเขาจะล้างทรายทุกวันค่ะ
ค่ะก่อนจะลงสปาทรายนะคะ จะต้องดื่มน้ำผลไม้ก่อน เพราะว่าน้ำผลไม้เนี่ย มีตัวเอนไซม์ น้ำแต่ว่าที่นี่เลือกเอาน้ำมะพร้าว มาดินแดนทับสแก ดินแดนมะพร้าวต้องดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ นอกจากจะมีตัวเอนไซม์แล้วก็ มีคอลลาเจนสูงด้วย เมื่อดื่มเข้าไปประมาณ5 ถึง 10 นาทีก็จะลงสปานะคะ ตัวน้ำของเอนไซม์ของผลไม้เนี่ย มันจะไปทำปฏิกิริยากับน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร สร้างประจุไฟฟ้านะคะ ขณะที่ลงไปในหลุมประจุไฟฟ้าในร่างกายของเราเนี่ยจะสัมพันธ์กับแรงดึงดูดของขั้วแม่เหล็กโลก จะดีท็อกสารพิษ รวมกับสาร 108 ชนิดที่ชายทะเลนี้นะคะ อันนี้คือจะดีท็อกด้วยแล้วก็ จะ ปรับสมดุลในร่างกายด้วยนะคะไปพร้อมๆกัน
เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทรายมหัศจรรย์เมือง เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้น
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ ไปย้อนวันชื่นคืนสุข ไปให้มันสนุก คืนความสุขแค่หัวใจ ไปโตลมหนาวนับดาวด้วยกัน ไปคุยกับสายน้ำสายลมสักวัน แล้วแบกความสุขกลับบ้านกันไหม มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะ
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
เที่ยวแบบใหม่มีแต่เรื่องให้ Amazing กลัวแดดแรงๆ แต่คลื่นก็แรงด้วยนี่ รักษาระยะห่างแต่ความเท่เนี่ย ไม่ห่างกันเลย ช่วยดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติดูแลซะงั้น แค่ดูแลกันและกันเพิ่มขึ้นอีกนิด ก็ใกล้ชิดความสุขได้ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไป ยิ่งให้ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม